นิยายลูกศิษย์ของผมคือเหล่ายอดวายร้ายตอนที่ 1047 เส้นทางที่ไม่มีใครเลือกเดิน เส้นทางของยู่ชางหลง ก็ก่อนอื่นต้องขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะครับที่คอยคอมเมนต์ให้กำลังใจรวมไปถึงเพื่อนๆที่สนับสนุนเราผ่านช่องทางต่างๆ ไม่ว่าจะเป็น True Money หรือว่าช่องทางธนาคาร และก็ต้องขอขอบคุณนะครับสำหรับท่านที่สมัครสมาชิกกันเข้ามาด้วย เอาละครับ ไม่เป็นการเสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า หลังจากเกิดเหตุการณ์นะครับสุดช็อกขึ้นในตอนที่แล้ว ยู่ชางหลงของเรานั้นที่ได้ไปถึงขั้นยังพลังนะครับที่ไม่มีใครเคยได้พบเห็น ไปยังพลังที่ไม่มีใครได้ไปถึงมาก่อน เป็นเส้นทางที่มีแต่เขาเท่านั้น ยู่ชางหลงกลายเป็นผู้มีพลังอวตารโลกุตรกายร้อยวิถีดอกบัว 11 กลีบ ร่างอวตารแสนบริสุทธิ์กับวงแหวนเวทด้านหลังนะครับ บวกกับกลีบดอกบัวทั้ง 11 มันเป็นอะไรที่สง่าผ่าเผยนะครับ และหาได้ยากยิ่งราวกับเป็นสิ่งที่ไม่มีใครเคยที่จะคิดฝัน มันเป็นสิ่งที่หายากราวกับนี่คือ rare item จากความรู้สึกที่ซูเหิงมีนะครับ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่จะงอกกลีบดอกบัวที่ 11 ได้ ไม่ต้องพูดถึงเรื่องการสร้างพลังอวตารองุ่นพันแดนด้วยซ้ำกลีบดอกบัวที่ 11 ที่ยู่ฉางหลงมีได้ล้มล้างความรู้ความเชื่อความศรัทธาที่ซูเหิงเคยมีไปอย่างสมบูรณ์แบบซูเหิงขยี้ตาตัวเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าก่อนที่จะเหลือบมองภาพตรงหน้าอีกครั้ง10 กลีบ ซูเหิงมองเห็นวงแหวนทองคำที่ถูกล้อมไปด้วยดอยกลีบดอกบัวทั้ง10เขาที่เห็นแบบนั้นนะครับได้แต่ถอนหายใจด้วยความโล่งอกเฮ้อข้าตาฝาดไปหรือเนี่ยสายตาที่พร่ามัวไปบางทีอาจจะเป็นเพราะความมืดในที่นี้ก็เป็นได้มันไม่แปลกเลยที่ผู้ที่ถูกแช่แข็งมานานอาจจะเห็นภาพหลอนแต่เรื่องนั้นไม่ได้สลักสำคัญอะไรท้ายสุดแล้วซูเหิงก็พูดอย่างจริงจังข้าเสียใจจริงๆแต่ข้าเป็นฝ่ายที่ต้องทำตามคำสั่งอยู่ดีข้าจะกุดหัวเจ้ามีเพียงแค่ฝ่ายเดียวเท่านั้นที่จะรอดไปได้ ซูเหิงพูดจบแสดงแอสโซเลบนะครับสีดำอันใหญ่ยักษ์ออกมาเขาไม่รอช้าปลดปล่อยลำแสงทำลายล้างไปที่ยู่ชางหลงในทันใด ตูม ทว่าแสงพลังจากอวตารทองคำบริสุทธิ์แสงสีทองเข้มทำให้ยู่ชางหลงเองก็มีทัศนวิสัยมากพอในตอนที่ลำแสงกำลังจะพุ่งชนนะครับพลังอวตารสีทองเข้มก็หลบเลี่ยงการโจมตีไปได้เสียก่อนการโจมตีของซูเหิงพลาดเป้า ซูเหิงเห็นแบบนั้นตกตะลึงทันทีที่หลบการโจมตีได้พลังอวตารสีทองเข้มก็พุ่งมานะครับพลังอวตารบริสุทธิ์สีทองเข้มที่ไม่เหมือนกับพลังอวตารทองคำที่ไหนพลังอวตารกำลังพุ่งตรงมานะครับมันยื่นฝ่ามือออกมาไปด้านหน้าตูม ซูเหิงที่ไม่ทันได้ตั้งตัวยกแขนขึ้นด้วยแขนทั้งสองข้างแรงกระแทกที่ได้รับจากการโจมตีทำให้ซูเหิงต้องตกลงไปบนผิวน้ำสีดำอยู่ชางหลงยกมือขวาและแล้วในตอนนั้นเองดาบยืนยาวถูกชักออกจากขวักเจ้าถือเป็นคนแรกที่ต้องตายก็เพราะดาบพลังอวตารวังวนพันแดนของข้าเจ้าถือเป็นคนแรกที่จะต้องตายก็เพราะดาบพลังอวตารวังวนพันแดนของข้า อยู่จางหลงเคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วดุจดังสายฟ้าฟาดเขาทิ้งภาพติดตาไว้ทั่วทุกหนแห่งพลังอวตารแสงสีทองเข้มพุ่งไป ที่ด้านหน้านะครับพลังอวตารวังวนพันแดนซูเหิงเรียกอวตารของตัวเองมาตูมน้ำสีดำพวยพุ่งการเคลื่อนไหวครั้งใหญ่นี้ทำให้เกิดคลื่นยักษ์ขนาดมหึมาในที่สุดยู่ช้างหลงก็มาถึงตรงหน้าของซูเหิงเพียงแค่ชั่วอึดใจเดียวดาบพลังงานนับสิบก็ถูกปลดปล่อยออกมาพลังอวตารวังวนพันแดนของซูเหิงนะครับปลดปล่อยคลื่นพลังอันทรงพลังอภิมหาโอปีเช่นกัน เขาต้องการที่จะผลักให้ถอยกลับ ในเวลานี้นะครับสายเกินไปแล้วอยู่ช้างหลงพูดยังไม่แยแสและแล้วทันใดนั้นเองทันใดนั้นเองทันใดนั้นเอง พลังอวตารสีทองเข้มก็เริ่มขยายขนาดอย่างรวดเร็วแต่เริ่มเดิมทีเราทุกคนต่างรู้ดีนะครับพลังอวตารโรกูตารากายร้อยวิถี10 กีบจะมีความสูงอยู่ที่200ฟุต ในตอนนี้นะครับพลังอวตารที่ขยายขนาดจนมีความสูงถึง200ฟุตนั้นจู่ๆก็เริ่ม300ฟุต350ฟุต400ฟุต450ฟุต500ฟุต500ฟุตใช่แล้วครับนี่คือความสูงที่ร่างอวตารวังบนพันแดนพึงมีนะนี่มันการฝึกฝนแบบไหนกันซูเหิงเห็นร่างอวตารสีทองของ ยู่จางหลงตรงหน้าก็ได้แต่ตกใจอย่างไม่เคยเป็นนี่มันหมายความว่าอะไรสรุปแล้วเขาตาฝาดหรือไม่ฝาดกันแน่เส้นทางที่ไม่มีใครเลือกเดินใช่เส้นทางที่เป็นของข้าเองยังไงล่ะพลังอวตารสีทองเข้มหันกลับมานะครับ มันคว้าเอาวงแหวนแห่งแสงจากทางด้านหลังนะครับก่อนที่จะฟาดไปที่ด้านหน้าอกของร่างอวตารพันแดนที่ซูเหิงมีปัง พลังอวตารวังวนพันแดนของซูเหิงเสียหายอย่างหนักเขาถูกโจมตีได้แต่คร่ำครวญซูเหิงรู้สึกเจ็บปวดนะครับไม่ต่างอะไรจากการถูกค้อนทองคำนะครับขนาดยักษ์ทุบทั้งเป็น เขาเงยหน้าขึ้นก่อนจะเหลือบมองพลังอวตารทองคำตรงหน้าด้วยความตกตะลึงอยู่ชางหลงไม่หยุดเพียงแค่นั้นเขายังคงกวาดแกว่งดาบโจมตีต่อไปอยู่ชางหลงไม่คิดจะปล่อยให้ซูเหิงได้ปักวงแหวนสีทองเข้มนะครับวงแหวนที่ขนาด ที่ขยายขนาดในขึ้นมันเต็มไปด้วยกลีบดอกบัวทองคำ สะ10 11 กลีบดวงตาของซูเหิงเบิกกว้างในตอนนั้นนะครับซูเหิงตระหนักถึงอะไรได้เขารู้ตัวแล้วว่าเขากำลังถูกหลอกเขารีบถอนอวตารที่มีก่อนจะพุ่งตัวขึ้นแต่เสียงจากความมืดมิดเสียงของยู่ชางหลงได้ดังขึ้นมาซะก่อนช้าไปแล้วซูเหิงหันกลับมานะครับพลังอวตารสีทองเข้มได้คว้าเอาวงแหวนสีทองไว้นะครับมันกวาดดวงแหวนสีทองไปรอบพลังอวตาร ผังก่อเกิดทั้ง5เดี๋ยวนะครับ มันพลังอวตารสีทองเข้มได้คว้าเอาวงแหวนสีทอง มันกวาดดวงวงแหวนสีทองไปรอบพลังกวาดวงแหวนสีทองของตัวเองไปที่ อวตารผังก่อเกิดของสูเหิงที่มี5ผังตูม สูเหิงตกตะลึงเขาไม่มีประสบการณ์การต่อสู้กับร่างอวตารรูปแบบใหม่แบบนี้มาก่อนนะครับสูเหิงไม่สามารถตอบโต้อะไรได้เขาได้แต่เพียงปลดปล่อยสุดยอดเคล็ดวิชาแห่งการเคลื่อนย้ายเพื่อที่จะหนีเท่านั้นเขาพยายามที่จะรักษาระยะห่างแต่ในความมืดมิดไร้ที่สิ้นสุดไม่มีสิ่งใดที่ซูเหิงมองเห็นได้มีเพียงแสงสีทองที่พุ่งมาเท่านั้นการเคลื่อนไหวของแสงสีทองทำให้ผิวน้ำแปรปรวน เจ้าน่ะยังช้าเกินไปอยู่ดีอยู่ฉางหลงนะครับไล่ตามซูเหิงพูดออกมาเขาสัมผัสได้ถึงพลังจากหัวใจแห่งชีวิตมันเป็นพลังจากหัวใจแห่งชีวิตที่ถูกใช้งานอย่างเต็มที่มันมีทั้งความสมดุลนุ่มนวลและทรงพลังมากขึ้นอยู่ฉางหลงยังคงไล่ตามซูเหิงต่อไปความเร็วที่ตัวเขามีไม่ได้ด้อยไปกว่าความเร็วที่อวตารวังวนพันแดนผังก่อเกิดทั้ง5ของซูเหิงสามารถทำได้เลยการปะทะกันของพลังอวตารโลกุตรกายร้อยวิถีนะครับพลังอวตารร้อยวิถีพลังอวตารร้อยวิถี11กลีบที่กำลังต่อสู้อยู่กับพลังอวตารวังวนพันแดนผังก่อเกิดทั้ง5และก็เพราะอยู่ฉางหลงเพิ่งปลิกีบดอกบัวที่11ได้เพราะแบบนั้นเขาจึงไม่คุ้นเคยกับพลังเท่าไหร่แต่เมื่อเวลาผ่านไปทักษะที่ตัวเขามีเริ่มพัฒนาขึ้นและเริ่ม เคยชิน เขานะครับ <coughs> สัมผัสได้ว่าทักษะที่ตัวเขามีพัฒนามากขึ้นทั้งการใช้พลังจากวงแหวนสีทองด้านหลังพลังอวตารสีทองเข้มใช่และกีบดอกบัวที่เปรียบดังคมดาบทั้ง11เล่มของตัวเองการไล่ล่ากินระยะเวลาหลายชั่วโมงในที่สุดซูเหิงก็ไม่อาจทนต่อได้ ไม่สามารถทนต่อไปได้อีกเขาถูกแช่แข็งมาอย่างยาวนานและเหนื่อยล้านะครับร่างกายจิตใจไม่ไหวแล้วซูเหิงที่ทนไม่ไหวก็ได้คำรามขึ้นเจ้ามันเป็นฝ่ายรุนหาที่เองนะ เขาคำรามเสร็จนะครับประสานฝ่ามือเข้าหากันก่อนที่จะทำบางอย่างเพียงชั่วครู่เดียวนะครับฝ่ามืออันทรงพลังก็ปรากฏขึ้นรอบตัวของซูเหิงเอาละนะระเบิดพลังจิต อยู่ช้างหลงกวัดแกว่งดาบไปบนอากาศในตอนนั้นเองแสงสีทองก็สว่างไปทั่วทั้งความมืดมิด ซูเหิงปลดปล่อยระเบิดพลังทั้งหมดนะครับรวมออกมา พลังงานสีดำจากร่างกายที่ซูเหิงมีได้ทำให้แม่น้ำสีดำระส่ำระสายไม่นานเสียงคำรามก็ดังขึ้นเสียงครวญครางนะครับดังมาจากระยะไกลมันฟังดูเหมือนกับเสียงที่ดังมาจากส่วนลึกของนรก อยู่ช้างหลงขมวดคิ้วและเริ่มสำรวจรอบตัวในขณะที่อยู่ช้างหลงกำลังเสียสมาธิซูเหิงที่เห็นแบบนั้นฉวยโอกาสนี้เขาพุ่งตัวพร้อมกับแอสโตแลบนะครับเพียงพริบตาเดียวแอสโตแลบที่มีก็ปลดปล่อยลำแสงผังก่อเกิดนะครับลำแสงทำลายล้างทั้ง5สายออกมารับไปซะ ยู่ชางหลงไม่อาจที่จะหลบเลี่ยงการโจมตีได้ทันนะครับเขาเลือกจะประสานตัวเองเข้ากับอวตารยู่ชางหลงเหวี่ยงดาบยืนยาวในมือไปด้านล่างแทนข้านี่แหละจะเป็นคนทำลายแอสโตแลบเจ้าเองพลังอวตารสีทองเข้มนะครับก็เคลื่อนไหวไม่ต่างจากตัวของยู่ชางหลงมันดึงแขนทั้งสองข้างไปด้านหน้าพร้อมกับดาบยืนยาว ดาบของยู่ชางหลงนะครับสามารถตัดผ่านลำแสงผังก่อเกิดไปได้อย่างง่ายดายกลีบดอกบัวทั้ง11นั้นมันเป็นกลีบที่คมไม่ต่างไรจากคมดาบที่พุ่งต่อไปทันใดนั้นเองนะครับกลีบดอกบัวทั้ง11กลีบก็มารวมตัวกันตูมการปะทะกันอันใหญ่ยักษ์ได้เกิดขึ้นแอสโตแลบส่งเสียงสั่นสะท้านมันได้รับความเสียหายไปทั่วทุกส่วนอย่างไม่ต้องสงสัย ปัง การโจมตีของยู่ชางหลงในครั้งนี้ทำให้แอสโตแลบที่ซูเอิงมีนะครับกระแทกเข้ากับหน้าอกของตัวเองซูเอิงกากเลือดออกมาเต็มปากเขากาเลือดออกมาเฮือกใหญ่นะครับพลังอวตารของเขาปรากฏตัวก่อนที่จะสลายหายไปเข้าไปในร่างใช่แล้วครับสัญลักษณ์แบบนี้นั่นก็คือใครก็ตามที่ถูกทำลายผังก่อเกิดหนึ่งหนึ่งนะครับร่างก็จะวุบวุบปุบปุบปุบออกมานะครับแล้วก็หายวับเข้าไปในตัวนะครับจะเป็น สัญญาณที่ทำให้เรารู้ว่าคนคนนั้นถูกทำลายผังก่อเกิดไปแล้วหนึ่งผังนะครับเป็นอย่างน้อย ใช่ครับนี่เขาแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยงั้นเหรอแข็งแกร่งทั้งที่พึ่งที่จะปีกกีบดอกบัวที่11ได้เนี่ยนะนี่มันเรื่องเหลือจะเชื่อนะครับใครกันเล่าในโลกล่าที่จะกล้าเชื่อว่ามันมีพลังอวตารดอกบัว11กลีบอยู่ด้วยนี่เป็นเรื่องที่ช็อกสำหรับพวกเรานะครับคนดูผู้ดูทุกท่านรวมไปถึงตัวของซูเหิงและเชื่อเหลือเกินว่าในอนาคตคงมีอีกหลายคนที่ต้องตกตะลึงกับความสามารถใหม่เส้นทางที่พีเตยูฉางหลงของเรานะครับเป็นคนที่จะเลือกเปิดเส้นทางแห่งตำนานนี้ขึ้นมาเป็นเส้นทางที่ สามารถก้าวข้ามนะครับพลังอวตารวังวนพันแดนไปได้แต่นับจากพลังอวตารดอกบัว11กลีบนะครับมันมากพอที่จะเอาชนะผู้มีพลังผังก่อเกิดทั้ง5ด้วยร่างอวตารที่ใหญ่ยักษ์ของยู่ชางหลงบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่สุดๆจริงๆ ซูเอิงนะครับได้แต่หยุดเลือดลมที่กำลังพุ่งพล่านในตัวเขาได้แต่เหลือบมองไปด้วยความตกใจเพียงแค่การโจมตีครั้งเดียวพอแล้วที่จะทำลายผังก่อเกิดหนึ่งผังของตัวเขาได้ แม้แต่ยู่จางหลงยังแปลกใจนะครับตัวเขาเองก็ไม่นึกว่ามันจะรุนแรงขนาดนี้เขามั่นใจว่าจะป้องกันการโจมตีจากลำแสงผังก่อเกิดได้ก็จริงอยู่แต่ยู่จางหลงไม่คิดเลยว่าการโจมตีครั้งนี้จะรุนแรงพอมากที่จะปัดป้องกันโจมตีป้องกันการโจมตีและทำลายผังก่อเกิดของซูเหิงได้ในเวลาเดียวกัน ติงทำลายผังก่อเกิดสำเร็จได้รับรางวัลแต้มบุญ 6,000 แต้มการแจ้งเตือนนี้นะครับทำให้ลู่โจหยุดการทำสมาธิ มันเป็นเวลากว่าครึ่งเดือนแล้วนะครับที่ยู่จางหลงหายตัวไปอย่างลึกลับหายไปอย่างไม่มีวี่แวว ลู่โจเองก็พร้อมที่จะตามไปที่ถ้ำแม่น้ำสีดำเพื่อตามหาสาวกด้วยตัวเองนะครับจนถึงตอนนี้นะครับเส้นทางอักษรโบราณระหว่างดินแดนดอกบัวดำดินแดนดอกบัวแดงก็พร้อมใช้งานแล้วการจะสร้างเส้นทางอักษรโบราณเดินไปยังแดนดอกบัวทองคำนะครับดินแดนดอกบัวแดงขึ้นอยู่กับเวลาแค่นั้นแม้ว่าลู่โจจะไม่มีเส้นทางอักษรโบราณก็จริงอยู่แต่ตอนนี้คงไม่มีใครที่จะกล้าปฏิเสธ ไม่มีใครกล้า แต่ตอนนี้คงไม่มีใครที่จะกล้าปฏิเสธนะครับกล้าไม่ให้ลู่โจใช้เส้นทางอักษรโบราณอีกลู่โจเห็นการแจ้งเตือนนะครับก็รีบใช้พลังแห่งการมองอย่างเงียบๆสิ่งที่ตัวเขาเห็นมีเพียงความมืดมิดทว่าครั้งนี้มีบางอย่างต่างออกไปเขาได้ยินเสียงคลื่นที่กำลังเคลื่อนตัวดังขึ้นไม่นานแสงสีทองส่องสว่างตามกลางความมืดมิดนะครับดูเหมือนที่จะไร้ที่สิ้นสุดแสงสีทองได้เห็นดูไม่ต่างอะไรจากดวงอาทิตย์ที่อยู่บนฟากฟ้า มีนะครับที่ผิวน้ำมีสัตว์ร้ายมาฮือมาสัตว์ร้ายที่ไม่อาจอธิบายได้ปรากฏตัวขึ้นปากของมันเต็มไปด้วยเลือดมันกำลังอ้าปากที่มีกว้างใหญ่นะครับเป้าหมายของมันก็คือซูเหิงไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับว่าไอตัวนี้คือตัวเดียวกันกับที่แช่แข็งยู่ฉางหลงในพริบตาก่อนหน้านี้หรือเปล่าถ้าเป็นตัวเดียวกันบอกได้เลยว่าแย่แน่ๆเป้าหมายของมันคือซูเหิงนะครับซูเหิงที่ถูกโจมตีร่วงหล่นนั้นเขาเห็นสัตว์ร้ายตรงลงมานะครับที่พุ่งตรง มาโจมตีก็รู้สึกสิ้นหวัง การเคลื่อนไหวของตัวเขาในก่อนหน้านี้นะครับมันเป็นการเคลื่อนไหวด้วยการใช้กระบวนท่าโจมตีแบบใหญ่ยักษ์นะครับมันจึงดูดความสนใจของเหล่าราชาสัตว์ร้ายเมื่อเหลือบมองไปด้านล่างหัวใจของซูเหิงก็เต้นไม่เป็นจังหวะในตอนนี้ทุกอย่างมันจบสิ้นลงแล้วซูเหิงเลือกที่จะใช้แอสโตแลบที่กว้างใหญ่ราวกับท้องฟ้าปรากฏขึ้นเขาหวังที่จะใช้นะครับมันเพื่อปิดปากที่เปื้อนเลือดของราชาสัตว์ร้ายตัวนั้นทว่าราชาสัตว์ร้ายตรงหน้ารวดเร็วเกินไปมันเห็นแอสโตแลบรีบเคลื่อนไหวราชาสัตว์ร้ายเลือกที่จะใช้ศรน้ำจู่โจมใส่แอสโตแลบปังปังปัง บ้าไปแล้วนะครับราชาสัตว์ร้ายใช้ ลำแสง ศรนะครับ ใช้กระสุนวารีนะครับเป็นคาราเต้มนุษย์เงือกการโจมตีครั้งนี้ทำให้แอสโตแลบนะครับที่ซูเหิงมีถูกผลักกลับเมื่อเห็นว่าราชาสัตว์ร้ายอยู่ใกล้แค่ไหนซูเหิงก็เริ่มตื่นตระหนกอยู่ฉางหลงเห็นทุกอย่างจากด้านบนยังคงปลดปล่อยดาบพลังงานอย่างต่อเนื่องดาบพลังงานของเขานะครับกำลังส่องแสงอยู่บนแอสโตแลบสีดำปังสัตว์ร้ายใหญ่ยักษ์กัดไปที่แอสโตแลบสีดำมันกำลังทำลายแอสโตแลบเหรอเนี่ยซูเหิงที่ถูกโจมตีก็กรีดร้องออกมาด้วยความเจ็บปวดแสนสาหัสเขาได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับและสูญเสียปังก่อเกิดทั้งความกลัวความสิ้นหวังและความรู้สึกของผู้ไร้พลังมันก่อตัวขึ้นมนุษย์นี้นั้นช่างโง่เขลามนุษย์นี้นั้นช่างไร้พลังและอ่อนแอทุกสิ่งทุกอย่างได้หักล้างกับความภาคภูมิใจที่ซูเหิงคนนี้เคยมี ท้ายที่สุดแล้วนะครับซูเหิงก็ได้แต่ตะโกนออกมาอย่างสิ้นหวังอย่าอยู่ช้างลงช่วยข้าด้วยก็จบไปแล้วเรียบร้อยนะครับ ตอนหน้านะครับ 1048 กลีบที่ 11 เหลือจะเชื่อนะครับแต่พลังอวตารโลกุตารกายร้อยวิถีนะครับพลังอวตารขั้นหยวนเสินเจียนะครับ11กลีบได้ปรากฏตัวขึ้นมาแล้ว แม่จากขั้น จากพลังอวตาร เขาเรียกอะไรแล้วนะครับพลังอวตารร้อยวิถีเนาะหรือพลังอวตารโลกุตารกายร้อยวิถีเนี่ยดอกบัว10กลีบที่ปกติแล้วมนุษย์1คนนะครับจะไปตันที่เลเวล10กลีบจากนั้นก็จะ ริเริ่มผังก่อเกิดนะครับและหลังจากเปิดใช้งาน ผังก่อเกิด ก็จะสามารถสร้างอวตารวังวนพันแดนได้ก็ ดูเหมือนว่าตอนนี้นะครับกฎทุกอย่างที่มีในโลกเนี่ยมันจะถูกพังไปด้วย การกระทำของยู่ฉางหลงนะครับไม่ว่าจะเป็นทฤษฎีใดๆนะครับยู่ฉางหลงของเราเนี่ยมันเลือกที่จะ ฉีกออกมานะครับอีกเส้นทางหนึ่งเลยก็นี่คงเป็นเส้นทางที่เราผู้ตัดดอกบัวนะครับคงจะต้องเลือกจะเดินตามยู่ฉางหลงคงมีแต่หนทางนี้เท่านั้นนะครับที่จะทำให้ตัวเองนั้นแข็งแกร่งพอที่จะต่อสู้ต่อกรกับผู้มีพลังอวตารวังวนพันแดนได้ก็เท่าที่เห็นนะครับถ้าไม่ผิดรู้สึกว่าร่างอวตารของยู่ฉางหลงนะครับพลังอวตาร11กลีบเนี่ย มีความสูงมากถึง500ฟุตนะครับปกติ ผู้มีพลังผังก่อเกิดทั้ง5เนี่ยความสูงมันกี่ฟุตแล้วนะครับผมไม่แน่ใจ ก็ใครรู้ก็คอมเมนต์ไว้ด้วยนะครับปกติผังก่อเกิดผังหนึ่งมันเพิ่มทีละ ไม่สิพลังอวตารร้อยวิถีปกติมันจะเพิ่มครั้งละ50ฟุตเนาะ8กีบไป9กีบ จาก100ฟุตไป150แล้วก็จาก9กีบไป10กีบเนี่ย150ไป200ส่วนพลังอวตารวังวนพันแดนเนี่ย เพิ่มทีละ50หรือทีละ100แล้วนะครับจำไม่ได้ก็เราไม่ได้โฟกัสจุดนั้นมานานแล้วเนาะเพราะว่าเราก็เห็นตัวละครหลายคนที่มีผังก่อเกิดกัน เกิน3ผัง4ผัง5ผังจนไม่ได้ให้ความสลักสำคัญกับขนาดของอวตารสักเท่าไหร่เพราะว่าตัวเลขตอนนี้มันก็ค่อนข้างโอเวอร์นะครับเนื่องจากลู่โจของเราเคยใช้พลังอวตาร วังวนพันแดนที่ ใช้โดยการ์ดระเบิดจุดสุดยอดพลังนะครับร่างอวตารสูงถึง 1,000 ฟุตนะครับพันบวกบวกครับ 1,050 ฟุตถ้าจำไม่ผิดเช่นเดียวกันนะครับ เซี่ยเจินหลงผู้ที่เป็นเจ้าสภาหอคอยทมิฬก็มีพลังอวตาร12ผังเป็นอย่างน้อยนะครับในตอนนั้นเราไม่ได้เห็นเขาปล่อยพลังมาแบบ สร้างอวตารมา ซัดกันหมัดต่อหมัดนะครับเนื่องจากพลังของลู่โจเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเหนือล้ำด้วยการ์ดลี้ลับสูงสุดเนี่ยมันเป็นขั้นกว่านะครับเหนือขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งของการ์ดการโจมตีของเพชฌฆาตเหนือขึ้นไปอีกขั้นหนึ่งของการ์ดระเบิดจุดสุดยอดพลังฉบับปรับปรุงนะครับมันเป็นขั้นกว่าที่ ถ้ามีแค่ผังก่อเกิดทั้ง 12 เนี่ยไม่พอนะครับ มีกี่ชีวิตก็คงจะต่อสู้กับลู่โจณตอนที่ใช้การ์ดลี้ลับสูงสุดไม่ได้จริงๆ ข้อเสียอย่างเดียวของการ์ดลี้ลับสูงสุดนะครับ อย่างที่รู้กันเมื่อได้มาซึ่งบางสิ่งก็จะย่อมต้องสูญเสียบางอย่างไปเสมอใช่แล้วด้วยการมาซึ่งพลังอันใหญ่ยิ่งเนี่ยนะครับ ด้วยพลังอันทรงพลังก็จะแลกมากับระยะเวลาที่แสนสั้น ก็เป็นยังไงกันบ้างนะครับ ตอนนี้ยู่ชางหลงของเราได้ทำสิ่งที่สุดยอดไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วตอนหน้ากีบที่ 11 นะครับ <coughs> เราก็จะมาดูกันว่ายู่ชางหลงเนี่ยจะช่วยซูเหิงหรือเปล่า หรือยู่ชางหลงจะปล่อยให้ตายไปทั้งอย่างนั้นเลย แล้วอยากเห็นนะครับ reaction ของลู่โจที่รู้ว่ายู่ชางหลงเนี่ยเปิดเส้นทางนะครับ ไปถึงพลังอวตาร 11 กลีบได้เนี่ยขนาดตัวพระเอกเองนะครับ GM เนี่ยยังไม่สามารถ มีหรือทำอะไรแบบนั้นได้เลยนะครับ ลู่โจของเราก็ไปตาม step คือนอกจาก ไอ้ดอกบัวสีน้ำเงิน ดอกบัวสีม่วงนะครับ สีม่วงเข้มหรือสีน้ำเงินของลู่โจเนี่ยที่มาจากพลังวิเศษโดยระบบด้วยพลังคิดอักษรสวรรค์คัมภีร์เทวาโลกเนี่ย ก็อย่างอื่นนะครับลู่โจก็เดินตามทฤษฎีเหมือนกับผู้คนอื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นไต่เต้าจาก 8 กีบมา 9 กีบ 9 กีบมา 10 กีบ 10 กีบมาริเริ่มผังก่อเกิดริเริ่มผังก่อเกิดที่ 1 ได้ก็เปิดใช้พลังอวตารวังวนปันแดนขั้นหนึ่งนะครับ แล้วก็ยัดผังก่อเกิดเข้าไปเริ่มมาจนตอนนี้มีพลังผังก่อเกิดอยู่ 5 ผัง 6 ผังก็อยู่จางหลงนะครับทำให้ทุกคนได้เห็นแล้วนะครับว่า เส้นทางแห่งการฝึกยุทธเนี่ยมันไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆ โอเคครับ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดี